สวัสดีครับทุกคนชาว บี โฟร์ เอส นะจ๊ะ แล้วก็ทักทายทุกคนที่กำลังหารูปแบบการเทรด Binary Option หรือ Digital Option แบบหนึ่งนาทีบนแพลตฟอร์มของ ไอ คิว Option นะครับ อ่ะวันนี้พี่ณจะมา บอกเรื่องสำคัญมากๆเรื่องหนึ่งให้ทุกคนรับทราบก็คือว่า ไอ คิว Option เขาปล่อยให้เขียนสคริปต์ นะครับ บนแพลตฟอร์มโดยตรงได้แล้วตรงนี้พี่ณทำคลิปออกไป สองสาม คลิปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเอามาใช้งานยังไง อ่านี่ที่จะบอกวันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เราก็จะตั้ง indicator ตรงๆเข้าไปเลยใช่ไหมอย่างเช่นเอาชนิดนู่นนี่นั่นเข้าไปใช่ไหมครับ อ่าดูนะ ตั้งใจดูนะ มันก็จะเป็นเส้นนู่นนี่นั่น นะ เสร็จแล้วทีนี้ เราก็มาดูว่าเส้นมันตัดกันยังไงเพื่อจะ รู้การขยับของราคาใช่ไหมครับเส้นเนี่ยอย่างเส้นม่วงตัดห้าเส้นเนี่ยตัดยังไงตัดหกเส้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัดหกเส้นนี่ตัดยังไงนะครับ อพอรู้การขยับราคาเราก็จะรู้ทิศแล้วก็จะกดแต่ทีนี้ด้วยด้วยด้วยข้อจำกัดที่ว่า เราเทรดแบบใช้ตาดูหรือเทรดแบบ manual เนี่ยนะครับยังไม่ใช่ auto trade เนี่ย การจะดูเส้น หลายๆเส้นตัดกันมันโอ้มันมันเกิน limit มันเกิน limit คนไปนะครับ พี่นักก็พยายามหลายปีนะครับพยายามหลายปีว่า ทำไงจะให้เส้นแค่คู่เออแค่สามเส้นตัดกันแล้วแล้วได้ทิศทางและกดได้ได้อย่างแม่นยำตามรูปแบบ rainbow pattern เลย ดึง rainbow pattern มาใช้ก็มันก็หลักการได้แต่ว่าความแม่นยำสำหรับการเทรดแบบนาทีเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้นะครับ สุดท้ายแล้วมันก็มาจบที่ว่าต้องดูเส้นหลายๆเส้นตัดกัน ความแม่นยำสูงมากแต่มันไม่ได้ดูรอบเดียวมาดูหนึ่งรอบสองรอบสามรอบอะไรเงี้ย เอาไงดีวะ เออ เทรดเองทำได้บอกคนอื่นยากจัง พอมีสคริปต์มาปั๊บทีนี้ก็มีสคริปต์มาปั๊บก็เรียนรู้วิธีเขียนสคริปต์ แบบ basic ก่อนนะครับ แล้วก็ออกแบบออกแบบเอ่อ ออกแบบหน้าตาว่าจะให้มันออกมายังไงก็วันนี้ครับข่าวดีข่าวดีนะครับข่าวดี พี่ดาสามารถเขียนสคริปต์ตัว basic ง่ายๆง่ายๆแล้วนะครับ ขึ้นมาประมาณสักเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวเนี่ยสิบตัวนะครับ สิบตัวเพื่อที่จะทำเป็น รูปแบบอ่า ทำเป็นรูปแบบ เราไม่ต้องดูการตัดของเส้นแล้วเพราะว่าการตัดของเส้นเนี่ยพี่นะเอาไปเขียนเป็นสคริปต์พอมันตัดกันครบ ก็แสดงให้เป็นสี่เหลี่ยม ธง diamond วงกลมอะไรเงี้ยนะครับจุดต่างๆพวกนี้ครับเนี่ยจุดต่างๆพวกนี้ นะ มันจะบอกการขยับของราคาแบบต่อเนื่อง อ่าฮะมันก็เป็นแค่รูปอะนะแต่เป็นรูปที่พอเอามาต่อกันแล้วมันกลายเป็นรูปแบบ นะครับอย่างเช่นจุดนี้จุดนี้ถ้าการขยับราคาเป็นอย่างนี้เริ่มจาก เริ่มจาก diamond มาธงแล้วก็มาเป็นสี่เหลี่ยม แต่ทุกตัวต้องติดกันหมดเลยนะ อ่าทีนี้การใช้ การใช้กราฟเส้นเนี่ยตัวตัวเอ เอรูปพวกนี้ สัญลักษณ์พวกนี้ มันเปรียบเสมือนกับแท่งเทียนหนึ่งวินาที นะครับ เปรียบเหมือนแท่งเทียนหนึ่งวินาที นะจ๊ะ อ่าถ้าไปเปรียบเทียบให้พวกเราเห็นชัดเจนก็ ลองเทเอาเทียนอาชิมาดู อ่านี่ concept เทียนอาชิก็คือจะเป็นสีสีเรียงกันนะครับจะเป็นสีสีเรียงกัน เห็นไหมครับ อ่าแต่เป็นทุกๆห้าวิ ทุกๆห้าวิหนึ่งแท่ง ทีนี้ไอ้รูปที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมันก็เป็นแค่ อ่าพอเปลี่ยนเป็นกราฟเส้นนะครับ indicator ยังอยู่นะ พอเปลี่ยนเป็นกราฟเส้นปั๊บ อ่าฮะ อ้าวเวรกรรม ไม่เป็นเช่นนี้ indicator ทำไมไม่ทำงาน เอา เวรกรรมเลยทีนี้ ตืดตืดตืดเดี๋ยวแป๊บนึงตั้งค่าอินดี้ใหม่ก่อน อ๋อตกใจเน็ตกากเน็ตกากมันคำนวณมันคำนวณอยู่ นะครับมันคำนวณอยู่โอเคกลับมาแล้วนะครับ พอใช้เป็นกราฟเส้น ขนาดแท่งเทียนไหมครับมันบอกหนึ่งวินาที นะหนึ่งวินาที อ่าโอ้เน็ตกากเครื่องกากมากเดี๋ยว <laughs> เออ นะครับ <laughs> ขำดีเว้ย ก็เป็นเรื่องดีๆนะ ขนาดเครื่องกากๆเน็ตกากๆยังใช้งานแพลตฟอร์มได้สุดยอดเลย ไอ คิว Option อ่านะครับก็มันก็เหมือนกับเป็นแท่งเทียนหนึ่งวินาที เกิดต่อเนื่องนะอ่า พอแท่งเทียนหรือรูปภาพพวกนี้นะครับ เปรียบเสมือนแท่งเทียนนะนะแต่เป็นรูปภาพเพื่อให้เป็นรูปแบบที่ชัดเจน ก็เอาหลักการ candlestick Japanese candlestick นั่นแหละ ถ้าเป็น diamond เป็นเป็นธงเป็นสี่เหลี่ยมเรียงกันอย่างนี้ให้กดลง แต่ณจุดจุดเนี้ยที่พี่นาหยิบมาอธิบายจะบอกว่าอย่างนี้ต้องการชี้ให้พวกเราเห็นอย่างนี้ รูปแบบการขยับของราคาขอย้ำนะครับรูปแบบการขยับของราคา สัญลักษณ์พวกนี้มันบอกการขยับของราคาที่ต่อเนื่อง เมื่อเอาการขยับของราคามาเรียงกันเป็นขั้นเป็นตอน นะตามความเข้าใจที่ผ่านการทดสอบแล้วนะไม่ใช่มั่วๆนะครับ เราจะได้ทิศทางที่แข็งแรงมาก จุดเนี้ยยังไม่ใช่จุดที่แข็งแรงที่สุดนะแต่เรามาดูนะครับ อ่ามันเรียงกันอย่างนี้เป็น diamond เป็นเพชรนะครับเป็นเพชรเป็นธงเป็นสี่เหลี่ยม ดูนะ อ่ากดลง ดีดขึ้นไปสูงแต่ลงนะครับลง อ่าลงแต่ลงไม่แข็งแรง อ่ะเรามาดูรูปแบบคล้ายๆกันที่แข็งแรงกว่านี้ อ่าคือจุดนี้เดี๋ยวดูนะจ๊ะ เดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึง อ่าเรามาเปรียบเทียบตัวนี้นะครับรูปนี้ตรงนี้นะตรงที่เมาส์ชี้นี่นะที่นักขยายนิดนึงอ่ามาดูนะครับ ก็เป็นเพชร เป็น diamond เป็นเพชรเป็นธงแล้วทีนี้มีเพชรก้อนเล็กๆเพชรเม็ดเล็กๆอยู่แล้วค่อยเป็นสี่เหลี่ยม เรามาเปรียบเทียบกับตรงนี้นะครับ เนี่ยเพชรธงแต่ในรูปนี้ไม่มีเพชรเม็ดเล็กๆไม่มีเพชรเม็ดเล็กอยู่ตรงนี้ ลงแต่ไม่แข็งแรงการเรียงแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บ ดูนะครับตืดนี่มีเพชรตรงนี้เพิ่มเข้ามาเห็นความแตกต่างไหมครับ อ่าขอย้ำอีกทีนะครับสัญลักษณ์แต่ละตัวเนี่ยหมายถึงอ่ามันมันบอก มันเป็นตัวแทนของการตัดกันของเส้น ก็คือการขยับของราคานะครับ พอเป็นอย่างนี้นะครับดูนะครับผลลัพธ์ที่ได้ ลง แล้วลงยาวเห็นไหม อ่ะ ตัวนี้เป็นเป็นเป็นบทพิสูจน์หรือเป็นบททดสอบเออเป็นบทพิสูจน์ได้ว่า ถึงจะเขียนสคริปต์เป็น เขียนอะไรได้แต่ถ้าไม่เข้าใจเอ่อ price action หรือไม่ไม่มี strategy หรือกลยุทธ์ หรือชุด indicator ที่ผสมแล้ว แล้วสามารถอธิบายการขยับของราคาได้จริงๆเนี่ยสคริปต์ก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรด manual หรือ auto อ่าพี่น่าจะใช้เวลาเยอะมากกับการกับการหาหากลยุทธ์หรือ strategy หรือ รูปแบบรูปแบบรูปแบบ ที่บอกความแข็งแรงได้แต่ก่อนหน้านี้ ที่มันเป็นปัญหา มันคือการเรียนรู้ โอ้โหถ้าจะบอกว่า อ่ะสมมติ อ่าไม่ไม่สมมติยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ตัวเนี้ย มันต้องดูหนึ่ง สอง สาม สี่ต้องดูการตัดสี่ช่วงแล้วการตัดแต่ละช่วงเนี่ยมีเส้นหกเส้น โอ้โหใครจะมาจำได้ล่ะ ใช่ไหม อ่ะพี่ณพยายามออกคลิปมาหลายคลิปมากเป็นร้อยหลายหลายร้อยคลิปเพื่อจะอธิบายแต่มันก็ไม่ตอบโจทย์ จนกระทั่งว่า ไอ คิว Option ปล่อยให้เขียนสคริปต์ได้นี่แหละ พยายามหาทางนะครับไปเขียนสคริปต์หรือเขียน อี เอ บนบนเอ่อบนแพลตฟอร์มตัวอื่นอย่างที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะ มันความแม่นยำมันไม่ได้ มันไม่ได้เพราะว่าพี่นัทเทรดเฉพาะแบบ binary option หรือ digital option แบบหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับเนี่ยข้อจำกัดของ บี โฟร์ เอส มันอยู่ตรงนี้ คือโรคจิตอะ high risk high return เอาวะ อ่ะ มันเลยต้องหารูปแบบเฉพาะของตัวเองจริงๆจนกระทั่งจนกระทั่ง จนกระทั่งนะครับ ไอ คิว Option ให้เขียนสคริปต์บนแพลตฟอร์มได้เลยเนี่ยดูนะครับ บนแพลตฟอร์มนะ เนี่ยมีช่องสคริปต์มา add new option ให้เขียนสคริปต์ อ่ะทีนี้ ไอ้นี่เป็นตัวพื้นมากๆนะพื้นฐานมากๆเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขอาจจะต้องเข้าใจต้องเข้าใจ อ่าอ่าต้องเข้าใจวิธีเขียนเงื่อนไขเพื่อให้มันแสดงเพื่อให้แสดงสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ หรือต้องเข้าใจ price action จริงๆกันแหละ อ่าพอเขียนในในแพลตฟอร์ม ไอ คิว Option ได้เองปั๊บเนี่ย มันตอบโจทย์ทุกอย่างเลย ปัญหาหนึ่งที่ทำบนแพลตฟอร์มตัวอื่นแล้วเจอนะครับก็คือในวัน โอ ที ซี อ่ะ ในวัน โอ ที ซี การแสดงผล และการเชื่อมต่อเข้ามาเนี่ย ที่ ไอ คิว Option ค่อนข้างจะยาก แต่พอทำบน ไอ คิว Option ได้เสร็จปั๊บได้ปั๊บเนี่ยนะครับเสร็จทุกอย่างหมดเลย อ่ะที่เหลือก็คือการ เอ่อเรียนรู้การเขียนสคริปต์ซึ่งพวกเราไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นเลยนะตอนนี้ไม่จำเป็น เพราะพี่นักเขียนสคริปต์ขึ้นมาตัวหลักๆเนี่ยสิบตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ย มันอธิบาย price action ได้แล้วนะครับ พวกเรามีหน้าที่อะไร เรียนรู้นิดหน่อยเรียนรู้นิดหน่อยก็คือจะ copy code ตรงนี้ copy code ตรงนี้นะ โค้ดสคริปต์ตัวนี้ ไปใส่ใน account ตัวเองได้ยังไง อ่ามันก็ง่ายๆเท่านี้ อ่าพี่ณจะส่งเป็นไฟล์ขึ้นไปให้ ก็เป็น text file ธรรมดาเนี่ย อ่าก็ง่ายๆพี่ณจะ Ctrl A Ctrl C อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จปุ๊บก็ ส่งให้พวกเราทางไลน์อย่างนี้ก็ได้สมมุตินะทำให้ดูของจริงเลย หรือส่งทางไหนก็ได้แหละแล้วแต่แหละส่งทางไหนก็ได้นะครับปั๊บ พอส่งมาปุ๊บทีนี้เวลาพวกเรา พวกเราจะไปใช้ ก็คลิกเข้ามาตรงนี้ ก็ Ctrl A Ctrl C ใช่ไหม Copy เสร็จปุ๊บพวกเรามาตรงนี้เลยครับ มาที่ Indicator ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีให้เลือกนู่นนี่นั่นใช่ไหม เราก็เลือกช่องสคริปต์ เสร็จแล้วก็ add new script ครับมันก็จะขึ้นมา add new ตรงนี้แล้วก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ให้พวกเราก็มา Ctrl A ก็คือเลือกทั้งหมด select all นะครับแล้วก็ Ctrl V เข้าไป ปั๊บเห็นไหมครับมันมาแล้ว เราก็จะได้สคริปต์ ทีนี้พี่น่าเปลี่ยนชื่อนิดนึง เพื่อให้มันไม่ตีกันก็จะบอกวิธีเปลี่ยนก็เข้ามาในช่วงช่อง instrument ตรงนี้แต่จะมี name ใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาฝรั่งนะ ตรงนี้ใช้คำว่า test ก็ได้เอาละ เป็นภาษาไทย พอได้ชื่อเสร็จปุ๊บตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนชื่อเห็นไหมครับ เราก็กด save ตรงนี้จะเปลี่ยนนะทีนี้ตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นชื่อ test save เห็นไหม เราก็จะได้ สคริปต์หรือ custom indicator ขึ้นมาแล้ว นะครับ พอได้ตรงนี้เสร็จปั๊บเวลาเอาไปใช้งานทำยังไง เอาไปใช้งานก็มาที่ indicator แล้วมาตรงช่องสคริปต์ สังเกตไหมครับสคริปต์ที่เราสร้างเมื่อกี้มันโผล่อยู่ตรงนี้แล้ว โผล่แล้วนะอ่ะฮะ พอเราจะ เอามันไปใช้งานเราก็มาที่เพิ่มตรงนี้ใช่ไหมครับมาตรงที่เพิ่มตรงนี้ เพื่อมาเช็คดูว่าเรามี indicator ตัวไหนบ้างนะเช็คก่อน เสร็จแล้วเราจะเพิ่มตัว test เข้าไปตอนนี้ยังไม่มี test นะยังไม่มีชื่อ test อ่ะแล้วก็คลิก ที่สคริปต์ ก็เหมือนเลือก indicator ทั่วไปแต่เป็น indicator ที่เราสร้างขึ้นมาเองตัวนี้เราก็กด test ปั๊บ นะครับ กดชื่อ indie ที่เราต้องการเนี่ยหรือสคริปต์ที่เราต้องการเนี่ยอ่ะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับแล้วก็ apply ไปเป็นปกติทั่วไป พอ apply มาเสร็จปุ๊บ มันซ้อนกันนะมันซ้อนกัน แล้วก็มาเช็ค ปั๊บ ที่เพิ่มเข้าไปแล้วมี test มาหรือยังเนี่ย test มาแล้วเห็นไหมครับ อ่ะ จะปิดตาก็ทำปกติ ถ้าเราจะปิดออกไปเลยแล้วก็ กดถังขยะทิ้งไปเลยกดจะกดทิ้งนะครับปั๊บอ่ะก็เสร็จเป็นอันเสร็จพิธี เห็นไหม อ่า ทีนี้เวลาปรับค่าตรงนี้พวกเราไม่จำเป็นต้องปรับแหละ การตั้งค่าไม่จำเป็นละแค่ copy วาง copy วาง พอเข้ามาในกล่องพวกนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งค่าแล้วเพราะว่าค่าพวกนี้ตั้งเป็นค่า default ที่ถูกต้องให้หมดแล้ว สีเสือตั้งให้หมดแล้ว เห็นไหมจ๊ะแต่ที่พี่นาต้องทำกล่องตรงนี้ไว้เพื่อที่จะ เอาไว้อธิบายพวกเรา จริงๆไม่ต้องมีกล่องก็ได้ นะครับแต่ว่าทำกล่องขึ้นมาซึ่งกล่องตรงนี้ก็ไม่ได้ทำเองหรอกครับพอเขียนโค้ดมามันไอตัวแพลตฟอร์ม ไอ คิว Option มัน generate ให้เลยมันสร้างให้เลย นะครับ เป็นไงจ๊ะ พอเห็นภาพไหม อ่ะทีนี้เวลามาใช้งานทำยังไง อ่ะตอนนี้พี่นะใช้ custom อ่าสคริปต์สคริปต์มีอยู่เอามาใช้สิบตัวเต็มเลยนะครับ ทีนี้เวลาใช้งานทำยังไง ก็ หนึ่งสัญลักษณ์คือเป็นตัวแทนของการขยับราคาในรูปแบบต่างๆเราก็แค่เอาภาพพวกนี้ครับมาเรียงกัน นะครับต่อไปถ้าเรียงอย่างนี้ไม่กดลงนะถ้าเรียงแบบนี้ไม่กดลงเพราะว่ามันลงไม่แข็งแรงแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเรียงแบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้เมื่อไหร่เรียงแบบนี้นี่ กดลงเลยจ้ะ อ่ากดลงมันก็จะลงลักษณะแบบนี้ คล้ายๆอาจจะมีการดีดที่แตกต่างกันเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็จะลงมาลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้ โอเคไหมจ๊ะ ทีนี้มันไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะ อ่ะมาดูอีกจุดหนึ่งที่มันจะเกิดแบบเดียวกันก็คือเกิดซ้ำๆอ่ะเกิดซ้ำๆสัญลักษณ์หรือรูป การเรียงของการขยับของราคาต่างกันนะครับ อย่างเช่นจุดนี้นะ ดูจากตรงนี้นะครับเริ่มจากธงแล้วก็มาเป็น diamond diamond เล็กกลมเล็กแล้วก็เป็น เป็น diamond นะอย่างนี้นะเนี่ย เริ่มจากธงนะครับด้านซ้ายไม่มีอะไรเลยเริ่มจากธงปากมาจบตรงนี้ อย่างนี้กดลงแล้วลงยาว ลงลงยาวพี่น่าเรียกลงต่อเอาละครับ ลักษณะเดียวกัน อ่ะดูก่อนดูนี้ก่อนนะอะไรธง diamond diamond เล็กกลมเล็กแล้วก็นี่นะครับ พอมองเป็นภาพมันจะไม่ได้ซับซ้อนมากมายหรอก อ่ะมันเกิดอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ ปั๊บ ดูนะตรงนี้นะธง diamond แล้วก็ธง แล้วก็ diamond แล้วก็กลมแล้วก็ diamond มันต่างกันนิดหน่อยคือมันมีธงเข้ามาแทรก มีธงเข้ามาแทรก อ่ะจับภาพดูนะครับ ธง diamond ใหญ่ธง diamond เล็กนี่นี่มันมีตรงนี้เข้ามาแทรกเล็กน้อย อ่ะ แต่มันเป็นมันเป็นจุดเริ่มอ่ะถ้าเอาตรงนี้ออกผลก็ยังได้อยู่ ตืดตืดตืดมันก็ยังกลายเป็น ธง diamond ใหญ่ diamond เล็กกลม diamond ใหญ่นะครับ มาเทียบกับตรงนี้นะครับปาร์ค เนี่ยมันมี diamond แอร์มันมีธงมาแทรก เล็กน้อยตรงนี้ของรูปเมื่อกี้นะครับแต่ตรงนี้เหมือนกันเดะเลย พอกดไปปั๊บจุดนี้นะครับ ลงนะครับลง แต่มันลงไม่ยาวเหมือนสักครู่นี้ เหมือนตอนแรกลง เห็นไหมครับ เนี่ย พอเข้าใจวิธีใช้งานไหม ทีนี้การเรียนรู้ง่ายขึ้นในรอบนี้ การเรียนรู้จะเหลือแค่นี้ เมื่อกี้เรียนรู้ขั้น step แรกคือ Copy วางเพื่อสร้างสคริปต์บนแพลตฟอร์มเอ่อบน Account ของตัวเอง ตามที่บอกเมื่อกี้ ต่อมาก็เรียนรู้อย่างนี้ครับ เอากระดาษมาหนึ่งแผ่นหรือทำอะไรก็ได้ขึ้นมาปักให้มีรูปพวกนี้อยู่ตรงหน้า step มันเกิดเหมือนกันหมดเริ่มจากธง แล้วตามด้วย diamond เห็นไหมเริ่มจากธงตามด้วย diamond นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะดูนะ เริ่มจากธงตามด้วย diamond เห็นไหมครับ ธงกับ diamond นี่เป็นจุดเริ่ม และตามด้วย diamond เล็กวงกลมเล็กแล้วก็สัญลักษณ์ อะไรนิดหน่อย ซึ่งมันจะมีสามเหลี่ยมมีสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้ การเรียนรู้ก็จะเหลือแค่นี้ แล้วเวลาเทรดจริงเนี่ย มันก็จะกลายเป็นคู่มือคล้ายๆกับรูปแบบ candlestick จะเป็นนิด candlestick นะครับแต่ของเราเป็นแบบกราฟเส้น ที่มีสัญลักษณ์อย่างนี้ เวลาเทรดเราก็ไม่จำเป็นต้อง รู้ทุกจุดภายในวันเดียวจริงไหม อ่ะเราก็สามารถทำเงินได้ รวดเร็ว ตามทันไหมครับ อ่า คลิปนี้ก็ขอจบประมาณนี้ก่อนนะ ใครที่อยู่ในทีม บี โฟร์ เอส ก็ ลองเอาเอาไปปฏิปต่อดูส่วนใครที่พลัดหลงเข้ามา <laughs> หรือกำลังหาวิธีเทรดอยู่นะครับ ก็ ทิ้งคอมเมนต์ทักทายกันมาได้อ่ะทีนี้แม่ไหนๆก็ยี่สิบกว่านาทีแล้วแถมอีกหน่อยหนึ่ง เอาละครับทีนี้เวลาดูเวลาดูเวลาดูจริงมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เมื่อกี้ที่เราจำจำได้หรือจำยังไม่ได้ก็ตามแล้วแต่นะครับ มันเริ่มด้วยธง หรือ diamond ใช่ไหม นะฮะ หรือเพชร ที่ติดที่ต่อกันไปแบบไม่ขาดตอน สังเกตไหมครับทุกครั้งทุกหนึ่งวินาทีที่มันขยับ ถ้าเป็นจุดที่มันจะเกิดจุดกดเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์พวกนี้ปรากฏ แต่ถ้าไม่มีมันก็ไม่ปรากฏ เราก็ผ่อนคลายไปสบายๆแล้ว พี่น่าเรียกเรียก เหตุการณ์อย่างนี้ว่าเป็นการส่งสัญญาณเทรดแบบเรียลไทม์ ก่อนหน้านี้ที่ไม่มีสคริปต์พวกเราต้องมาจ้องดูเส้นต่างๆใช่ไหมครับอย่างเงี้ยมีโอกาสจะเกิดไม่ได้แล้ว ก็เริ่มใหม่ อย่างนี้ไม่ใช่นะครับมันเริ่มจากตรงนี้มันต้องตามด้วยธงแล้วก็ผ่านไปหรืออาจจะใช่ก็ได้แต่แต่ยังเก็บรายละเอียดตรงนี้ไม่ไม่ครบนะครับ วันนี้พี่ณก็จะค่อยๆเก็บรายละเอียดให้ทีนี้เวลาอยู่ในทีมเนี่ย คราวนี้มันคล้ายๆกับเป็นการร่วมกันหารูปแบบแหละ <laughs> นะร่วมกันหารูปแบบว่ารูปแบบไหนที่มันใช้งานได้ก็น่าจะสนุกขึ้นไหม สังเกตการเกิดนะครับ นี่มาไดมอนด์ไม่ได้แล้วเอ ตรงนี้ครับขายครับคลา ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ ตรงนี้ไม่มั่นใจ แต่มีโอกาสเป็นรูปแบบได้ นะครับ เราลองดูไปเรื่อยๆเนาะดูตอนที่ โอ้โหเฮ้ย เอ่อกดขึ้นหน่อยดิอ่ะ มันคล้ายๆจุดหนึ่งที่พี่นาเคยกดขึ้นนะครับ คล้ายๆนะคล้ายๆไม่เป๊ะไม่เป๊ะ อืมกลายเป็นลงเอ๊ะขึ้นหรือลงวะเดี๋ยวหารูปยืนยันแป๊บนึงครับ เออตอนที่เห็นน่ะมันกดขึ้นแล้วขึ้นแรงมาก เป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพี่น่าจะเทียบให้ดูนะ อ่ะคราวนี้ลงนะครับลงแล้วได้จุดยอดแล้วก็ลงเร็วด้วยนะดูนะครับ ดูความแตกต่างของสองจุดที่พี่นาบอกนะครับอ่ะตรงนี้เริ่มจากธงเนาะ ธงมาตรงนี้ไดมอนด์มาตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็มาจบตรงนี้นะครับมาจบตรง ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะ เริ่มธงนะครับ เดี๋ยวพี่นาหารูปแป๊บหนึ่งนี่มาแล้วโอ้ดูเพี้ยนไปเยอะเลยเนี่ยจุดนี้จุดขึ้นจุดนี้ขึ้นนะครับ อ่าพี่นายังจำไม่ได้ นะ มีธง มีกากบาทแล้วก็มีสามเหลี่ยม อ่าอะไรเนี่ยสามเหลี่ยมชี้ลงนะครับ กดขึ้น แล้วขึ้นไวและหลายาวแรง นะเนี่ยทำอย่างนี้ขึ้นนะครับแต่พอมาดูตรงนี้ปั๊บ เห็นสัญลักษณ์ที่มันเกิดซ้ำไหม คราวนี้เป็นแบบนี้ แล้วก็ ประเด็นที่จะให้ดูคือตรงนี้ครับพอมีกากบาท เครื่องหมายบวกนะครับกับกับตรงนี้มา กับไอ้สามเหลี่ยมชี้ลงมาปักมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วแรง เร็วแรงเนี่ยถ้ามีตรงนี้โผล่ นะครับ นี่คือคำว่า price action นะครับทีนี้องค์ประกอบตัวอื่นของการขยับราคาตัวอื่นนี่เริ่มบอกว่ามีจะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดไอ้ธงเนี่ยธงกับ diamond เนี่ยนะครับ พอเรียงนี้ปั๊บมี diamond เล็กนู่นนี่นั่นขยับอย่างนี้ปั๊บคราวต่อไปถ้ามาลักษณะแบบนี้นะครับ กดลงนะกดลง เห็นไหมจ๊ะ อ่ะเห็นยัง พอพอเข้าใจประเด็นไหม เนี่ย ที่จุดนี้ที่พี่นากดดูเมื่อกี้เพราะพี่นากำลังรวบรวมรวบรวมจุดให้พวกเรา อย่างนี้ก็ต้องเซฟไปแล้ว นี่อย่างนี้กดลงซึ่งมันจะมีแก่นอยู่เห็นไหมครับแก่นเริ่มตรงนี้แก่นเริ่มตรงนี้ มีตัวนี้มีตัวนี้การขยับตรงนี้เป็นอย่างนี้ อ่านี่คือการเรียนรู้ ที่ไม่จำเป็นต้องจำไม่ต้องจำรูปทั้งหมดก็ได้ครับจำแก่นแล้วก็มีรูปคล้ายๆกับรูปภาพจะเป็น candlestick อะ เราก็จะสามารถใช้ บี โฟร์ เอส ได้แบบไม่ยากเย็นแล้ว นะครับทีนี้พอฝังเป็นสคริปต์ไว้ได้แล้วเนี่ยตัวสคริปต์หรือตัวอักษรเนี่ย ถ้าเราไม่ไปเปลี่ยนมันมันก็จะคงอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันโชว์สัญลักษณ์บนแพลตฟอร์ม ไอ คิว Option โดยตรงครับ ขอย้ำอีกรอบมันโชว์ทุกอย่างบนแพลตฟอร์ม ไอ คิว Option โดยตรง เพราะฉะนั้นความแม่นยำสูงมาก แล้ว บี โฟร์ เอส แก่นเกิดแก่นแล้วเกิดซ้ำแล้ว สบายอุราแล้วครับทีนี้ ใช่ไหมจ๊ะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ยินดีกับทุกคนที่จะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะต้องเรียกอะไรนะรูปแบบ รูปแบบชุด Custom Indicator หรือรูปแบบที่เกิดจาก การเขียนสคริปต์แล้วส่งสัญญาณเรียลไทม์ เป็น สัญลักษณ์รูปภาพให้พวกเราได้เรียนรู้กันแล้วก็ทำเงินต่อเนื่องได้แล้วนะครับ ส่วนในอนาคต คาดการณ์ว่า ไอ คิว Option น่าจะมีชุดคำสั่งเพื่อให้เอาเงื่อนไขพวกนี้ แล้วออกคำสั่งเป็นออโต้ได้นะครับเราก็ ทำควบคู่กันไปเนาะระหว่างเทรด manual ด้วยสคริปต์ชุดนี้ กับ กับกับกับเอ่อเรียนรู้การเขียนสคริปต์ นะครับ โอเคนะจ๊ะ อ่า นี่แค่เป็นจุดคือ ไอ คิว Option ยังไม่เริ่มเต็มร้อยนะครับพี่ณเริ่มเริ่มเริ่มเรียนรู้รอ อ่านะครับใครอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ บอกหลักการเบื้องต้นได้ นะครับ ก็ไม่ใช่คนที่เขียนโปรแกรมเก่งนะครับแต่ว่ามีความอึดถึกควายทุยอยู่ในตัวสูงมาก นะครับ โอนะจ๊ะอ่ะ ขอย้ำนะครับพี่น้ำไม่ได้รู้เรื่องสคริปต์ตัวนี้เลยก็เรียนรู้ผ่าน YouTube ผ่านนู่นนี่นั่นแล้วก็ แต่ที่มั่นใจสุดๆคือรูปแบบการเทรดของ บี โฟร์ เอส แข็งแรงมาก แล้วก็ไม่หาคนน้อยครับที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้ อ่ะตอนนี้สามารถเอาความรู้เนี่ยบรรจุเป็นสคริปต์ตัวเล็กๆได้แล้วก็สบายอุรานะจ๊ะ เอาละครับตามนี้จ้ะ อยากติดต่อพี่นาก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยว YouTube มันจะแจ้งมาเองมันจะเตือนมาพี่นาดูทุกวันนะครับ